ก็ออกแนวแบบเสียงแบบผีๆเนะเออดูดิเอาว่ะเฮ้ยกินร่างอัลตูเมตด้วยอันนี้คือหนูที่โดนทดลองแล้วเกิดการทดลองผิดพล,ล,ล,ลาดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พลอมอนบอลนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับมอดในวันนี้นะฮะเป็นอีกหนึ่งมอดสไตล์แบบฮีโร่หลอนๆเลยนะแล้วก็เป็นเจ้ามิกกี้เมาส์อีกแล้วนะฮะแต่ว่าไม่ใช่มิกกี้เมาส์ exe เลยนะคราวนี้มาในรูปแบบมิกกี้เมาส์ lab experiment เมนต์นะหรือว่าเป็นหนูทดลองอะไรประมาณนี้นะอ่ะน่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับมอดนี้นะฮะเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับเหมือนเดิมนะครับอย่าลืืมมมมมกกกกกกดดดดดดดไไไลลลลลคคค์้้้วยัััันนนนเเใใใจจหหหพพีี่่่่่่ะะะะะฮแ็สาาารรรบบทออิงปต ไปตอนที่พี่ลงนะครับม่สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเราอยู่ในวีคสุดท้ายนะชื่อว่าดิสโอเห็นข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยเหรอ <c oughs> เข้าใจทำนะแล้วก็ด่านมันเขียน,นดวยนะด่านดิสเมาส์เฮ้ยเอ็กซ์เปิดนะฮะไปไปดูกัน three two one go เฮ้ยมันทำได้ดีนะทั้งฉากทั้งตัวละครดูดิต่อ,อยอ่ะเนี่ยเอ้ยน่ารักเออว่าดีเอ้ยจังหวะใช้ได้เขบอก เฮ้ยเฮ้ยมีโอ้โหเด้อ,อ <laughs> <laughs> เอ้ยเอ้ยมันก็ออกแนวแบบเสียงแบบ ผีผีเนะเออดูดิเออเขวาญไปได้อยู่ได้อยู่ <laughs> เอองวะอารมณ์เหมือนแบบมาในบ้านผีสิงนิก้เมิลเลยแต่ว่าไปเสียงมันก็นหลอนได้จริง mà ờ ơi chạy đây chạy đây, thân thân bay เอาว่ะเฮ้ยกินร่างอันติเม็ดด้วยอันนี้คือหนูที่โดนทดลองแล้วเกิดการทดลองผิดพลาดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเอาว่ะเฮ้ยหลอนนะเนี่ยอย่ามองตาเขานะครับเนื่องจากว่าเขาไม่มีตาให้มองดูท่าทางใจหิวนะเนี่ะหอมโซเชียไปเ e t โก้เฮ้ยเปลี่ยนเสียงเลย เห็งเห็บเชียเข้ามาเยเฮ้เออเขาทำชันลูกศรดีที่ว่าสนุกนะอาจริง <S 2> <S 2> เออแต่นี่ถือว่าชาันลูกศรยังไม่ได้เหมือนปรับได้ดีนะฮ hey. ะเออ เขาบอกว่าเป็นเวอร์ชันเบต้านะเอะ๊ยังไม่สมบูรณ์เข้าใจได้อยู่เร่งเช้ได้เร่งใช้ได้เฮ้ยนึ้น <c oughs> ถึงมิกิมัลตอนไวอยายเลยเออมีจอสัน่นนะไป เเ้ยอาวะโอ้แต่จังหวะด,ดนตรีนี่ถือว่าโหดใช้ได้เลยที่ลองนึงกอินตนานการว่าถ้าเกิดเขาแบบวางลูกศรมารงปเป๊นเตะตามเตะอ่างน่าจะโหดอยู่เออไ้ เออประดูไอคอนเออเออถ้าเป็นเวอร์ชันเมนัน้น่าสนใจ <c oughs> หน้าตาตลกล <c oughs> ดียมาขึ้นมากี้เมาส์โผทดลอง เอ้ยเข้าวะจริงๆพี่ชอบท่าตอนที่มิกี้เมาเขากดลูกศรขึ้นนะหลอนดีเขย่าซี่โครงเอ้ยได้อยู่ได้อยู่เออ ถือว่าเป็นมดเบต้าที่ยังไม่ได้ยากมากนะฮะแต่พี่มองว่าถ้าเกิดเขาได้ปรับลูกศรให้ตรงกับจังหวะเพลงี่ยน่าจะยากสุดๆเลยนะน้องๆลองจินตนาการดูสิครับพี่มองว่ามันมีหลายช่วงที่แบบรัวแบบเร็วๆนะแต่ว่าลูกศรเขายังแบบปรับให้มันง่ายๆอยู่นะฮะเอ้หน้าฟรีเพลงเขาทำได้ดีนะเนี่ยถ้าสนใจเดี๋ยวพี่จะพาไปดูเพลงลับกันนะครับไปดูกันวิธีเข้าเพลงลับนะครับให้เรากดเลขเจ็ดนะฮะก็ให้เราไปที่ซองนะฮะแล้วก็เปลี่ยนชื่อเพลงเป็นคำว่ามิสซรีนะฮะ อ่แล้วก็ให้เปลี่ยนตัว o p e นิษฐหรือว่าตัวคู่ต่อสู้ให้เปลี่ยนเป็นคําว่า s u i c ซน e นี่นะครับมาเป็นยังไงนะเพลงรับโผล่มาเดี๋ยวนี้กเอมาแล้ว <c oughs> เอ้ยเอาอะ่ะถือเขายังไม่ได้ทําชาร์จลูกศรเน่ะอันนี้ลองมาฟังเพลงกัน เออน,น่าจะหาดิไอมีลูกศรมานิดๆหน่อยๆ่ะให้ดูท่าทางของเจ้ามิกกี้เมา์นะะะแฮดีเอออย่างนี้บอกนะครับเวอร์ชันนี้เขายังเป็นเวอร์ชั่นเบต้าอยู่นะฮะ ไอไอันนี้เหมือนแบบมาดูข้อมูลหลุดๆออกมาแล้วก็รอเล่นตัวเต็มกันเอ๊ะทำไมมันมต้องวิ่งเห็นหลังกันด้วยตลกดีโอ้โหเออมีจังหวะที่แบบมิกกี้เม้าส์หัวเราะด้วยเนะ เออเฮ้ยน่าสนใจ ลองฟังเพลงแล้วลองจินตนาการหากที่เปลี่ยนไปแล้วก็เป็นแบบตัวนี้เนะียเอออยากรู้อยากรู้ว่าตัวเต็มมาจะเป็นยังไงตัวเต็มมาไม่แน่อาจจะมีดาวล็อกด้วยนะแบบพวกบทสนทนาอะไรพวกนี้รู้สึกม่าม่กี่มาออกมายังไม่มีอันไหนที่มันมีบทสนทนาเท่าไหร่เลยนี่ใช่ไหมอย่างแม,ม็กก็แอนิเมชั่นเออรอดูรอดู แน่ๆนะอันนี้ออกมาอาจจะมีบทสนทนาก็นดะเอ้ยน่าจะจบแล้วเนะยโอเคแต่พี่ชอบรูปด้านหลังตรงนี้ว่ะเออสวยดีแอ้ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการรับชมคลิปพี่พลอมอนบอลนะฮะ สำหรับคลิปเจ้า VS กับม i ก k ี้เม้าส์เบต้าในเวอร์ชันแบบ Lab Experiment หรือว่าเวอร์ชันหนูทดลองนะฮะก็ได้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะฮะอย่าลืมให้กำลังใจพี่ด้วยการกดไลค์กับคลิปนี้นะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกดซับกดกระดิ่งน,นะครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะแล้วเจอกันที่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ